หลักการทำงานของเลนส์กรองแสงจะมีด้วยกัน 2 แบบหลักๆครับ นั่นก็คือหลักการดูดกลืนแสงกับหลักการสะท้อนออก หลักการดูดกลืนแสง หลักการนี้พบได้ทั่วไปครับ ส่วนใหญ่จะพบได้กับเลนส์แว่นตามท้องตลาด ที่มักจะใช้หลักการนี้กัน นั่นก็คือการที่ตัวเลนส์ดูดกลืนแสงทั้งหมดเอาไว้ทำให้แสงไม่สามารถผ่านได้นั่นเอง ส่วนในกรณีของแว่นสำเร็จรูปถูกๆที่ลูกค้าเคยเห็นตามรีวิวว่า ทำไมแสงถึงทะลุไม่ผ่านล่ะ พอ test เครื่อง test แสง UV แล้วก็ขึ้นว่ากรองรังสี UV ได้ 100% เหมือนกันนี่ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ ขั้นแรกเรามาดูกันว่าที่แสงไม่ทะลุอ่ะ จริงๆแล้วอาจเป็นไปได้ว่ามันเป็นเพียงสารเคมีที่เคลือบเอาไว้ที่ผิวเลนส์เพื่อทำปฏิกิริยาไม่ให้แสง UV ทะลุผ่านไปได้ ซึ่งแสงสะท้อนผิวเลนส์จากแว่นสำเร็จรูปโดยมากมักถูกผลิต ออกมาเพื่อให้เป็นแสงสะท้อนสีน้ำเงินเพื่อให้มีความคล้ายคลึงกับเลนส์กรองแสงนั่นเอง ทำให้เพื่อนๆหลายท่านเข้าใจผิดคิดว่า นี่ไงพี่มันสะท้อนสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่ากรองแสงคอมได้ด้วยใช่ไหม แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่แสงสะท้อนจากการเคลือบโค้ทที่ผิวเลนส์ครับเป็นเพียงการชุบสารเคมีดังนั้นจึงไม่มีประสิทธิภาพในการลดแสงสะท้อนแถมยังเป็นการเพิ่มให้แสงสะท้อนวูบวาบขึ้นด้วยครับลองดูที่วัสดุเลนส์แว่นครับ เลนส์แว่นสำเร็จรูปเมื่อลองมองลอดผ่านเลนส์เข้าไปแล้วจะเห็นเป็นภาพที่ขุ่นมัวมากรวมไปถึงขั้นตอนการผลิตในเรื่องของการเคลือบโค้ทระหว่างแว่นสำเร็จรูปกับแว่นสั่งตัดเพื่อช่วยลดแสงสะท้อนจากผิวเลนส์ก็แตกต่างกันได้อย่างเห็นได้ชัดครับวัสดุผลิตเลนส์แว่นสำเร็จรูปส่วนใหญ่มักจะเป็นแผ่นเรซินหรือไม่ก็แผ่นไนลอนครับที่นำมาดัดโค้งเพื่อให้เกิดเป็นดัชนีหักเหแล้วก็เอามาอัดใส่กับกรอบ ซึ่งความคมชัดความเคลียร์ใสจะสู้แว่นสั่งตัดไม่ได้อยู่แล้วครับและประเด็นสำคัญเลยแว่นสำเร็จรูปเนี่ยจะมี barrel distortion ที่สูงมากหรือนั่นก็คือค่าความเพี้ยนความบิดเบี้ยวของภาพจึงไม่แปลกที่หลายท่านเวลาใส่แว่นสำเร็จรูปนานๆเข้าจะรู้สึกปวดตาครับโดยจะเห็นได้ว่าร้านแว่นใหญ่ๆรวมถึงร้านแว่นที่อยู่ในสมาคมแว่นตาจะไม่มีจำหน่ายของพวกนี้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของจรรยาบรรณครับ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการใช้แว่นสำเร็จรูป จะส่งผลเสียต่อดวงตาในระยะยาวไม่แนะนำครับ แว่นพวกเนี้ยเป็นเพียงแค่แว่นแฟชั่นถ้าจะใส่แป๊บๆใส่ถ่ายรูปขำๆใส่ได้ แต่ไม่ควรใส่ติดตาตลอดเป็นระยะเวลานานๆเพราะจะส่งผลเสียต่อดวงตาในระยะยาวมาต่อกันที่หลักการสะท้อนออกครับ หลักการนี้มักพบได้กับเลนส์แบรนด์ดังๆไม่ว่าจะเป็น hoya essilor รวมไปถึงเลนส์ Dark Booster ของ Self ด้วยเช่นกันซึ่งการใช้หลักการนี้จะเป็นการสะท้อนเอาแสงสีฟ้าย่านคลื่นที่เป็นอันตรายสะท้อนออกไป แต่ให้แสงสีฟ้าในย่านคลื่นที่มีประโยชน์ผ่านเข้าไปแทน ต้องบอกว่าแสงสีฟ้ามีทั้งประโยชน์และโทษครับ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปหรือไม่รับเลยก็ไม่ดีอีกเช่นกัน ดังนั้นทางสายกลางเหมาะสมที่สุดครับ เราจึงเห็นว่าทำไมเลนส์พวกเนี้ยพอเอาปากกา UV ส่องเข้าไปแล้วแสงถึงทะลุ จึงทำให้ผู้บริโภคบางคนเกิดความกังวลว่าอ้าวทำไมแสงมันถึงทะลุ หรือเลนส์มันไม่กรองแสงเหรอครับ หรือบางร้านที่ยังไม่ทราบความรู้เรื่องของหลักการพวกนี้ หรือยังไม่เคยจำหน่ายเลนส์ที่ใช้หลักการพวกนี้ อาจจะยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของพวกนี้จึงให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกับผู้บริโภคได้เช่นกัน สืบเนื่องจากในแชทนี้ครับที่คุณลูกค้าสงสัยในประเด็นของแสงจากปากกา UV ที่ทางร้านแว่นทำการทดสอบและพบว่าแสงทะลุเลนส์เนื่องจากร้านแว่นดังกล่าวไม่ได้เป็นร้านแว่น partner ของทางเรา รวมไปถึงอาจไม่ได้จำหน่ายเลนส์แบรนด์เหล่านี้ ซึ่งจะใช้เลนส์ที่มีหลักการการสะท้อนออก สะท้อนเอาแสงสีฟ้าย่านที่เป็นอันตรายต่อดวงตาออกไป แต่ยอมปล่อยให้ย่านที่มีประโยชน์ผ่านเข้าไปได้ หรือทางร้านอาจไม่ได้มีข้อมูลในเรื่องพวกนี้ จึงไม่สามารถให้ข้อมูลได้อย่างถูกต้องครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไม self ถึงไม่ทำหลักการสะท้อนออกกับเลนส์ทุกชนิดเลยล่ะ จะมาทำแต่กับเลนส์ Dark Booster หรือ Dark Booster Blue อย่างเดียวทำไม นั่นเป็นเพราะว่าผู้บริโภคยังมีความคิดว่าเลนส์ที่แสงไม่ทะลุนั้นน่ะคือดีที่สุด ถ้าให้เลือกระหว่างเลนส์ที่ไม่ปล่อยให้แสงทะลุผ่านเลนส์เลย กับปล่อยให้แสงสีฟ้าที่ดีเข้าสู่เลนส์ลูกค้าจะเลือกแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับ อันนี้ถือว่าเป็นความลับของบริษัทเลย จากการทำการ research จากกลุ่มตัวอย่าง ลูกค้าเกือบ 100% เลือกเลนส์ที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่านเข้าเลนส์เลย นั่นก็คือหลักการดูดกลืนแสงนั่นเอง ดังนั้นเลนส์ส่วนใหญ่ของเราจึงใช้หลักการดูดกลืนแสงอยู่ ซึ่งเป็นกิมมิคทางการตลาดที่บริษัทเลนส์ส่วนใหญ่ก็ยังใช้กันอยู่ครับ ยกเว้นเลนส์ Dark Booster ที่ใช้หลักการเหมือนกับเลนส์ยี่ห้อ top ๆเพื่อแบ่งให้ชัดเจนไปเลยว่า Dark Booster ถือว่าเป็นเลนส์ตัวพรีเมียม เป็นเลนส์คุณภาพสูง ที่ออกแบบและใช้นวัตกรรมที่เหมือนกับเลนส์แบรนด์ top ๆแต่จำหน่ายในราคาที่ผู้บริโภคเข้าถึงได้ สรุปทั้งสองหลักการนี้สามารถกรองแสงสีฟ้าในย่านคลื่นที่เป็นอันตรายต่อดวงตาได้ ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ เพราะเลนส์กรองแสงของ self กรองรังสีอันตรายได้ตามมาตรฐานอยู่แล้ว อย่าเชื่อข้อมูลแค่ว่าเลนส์แบรนด์นี้เลนส์ชนิดนี้แสงทะลุไม่ดี ใช้เลนส์นี้สิแสงไม่ทะลุ แนะนำขอข้อเท็จจริง ขอดูการทดสอบจริง จับเข้าเครื่อง test ไปเลยดีที่สุดครับ พบกับ SELF Optical ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ